3 วิธีส่งข้อความหาผู้ชายให้เขาตอบกลับ เมื่อเขาหายไปค่ะ เมื่อผู้ชายหายไป เราทักไปได้ยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ข้อที่ 1 ข้อห้ามที่คุณห้ามทำเด็ดขาด เมื่อผู้ชายหายไปค่ะ คือห้ามทักเขาไปว่าลืมกันแล้วใช่ไหมทำไมคุณถึงไม่คุยกับฉัน ไม่คิดถึงกันเลยใช่ไหม มีคนอื่นแล้วใช่ไหม ข้อความแบบนี้ห้ามเด็ดขาดค่ะ เรามักจะพลาดเสมอค่ะ ในเวลาที่ผู้ชายหายไป เรามักจะใช้คำพูดประชดประชันโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวค่ะ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเขาหายไป นั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่รู้สึกชอบเรามากพอค่ะ เรายังไม่น่าสนใจมากพอ การไปใช้คำพูดประชดประชันกับเขาเนี่ย จากที่เขายังไม่ได้อินกับเรามากพอ ยังไม่ได้ชอบเรามากพอค่ะ เขาก็จะยิ่งจับสัญญาณได้ค่ะว่า คุณเป็นคนที่เยอะช่างประชดประชัน แล้วก็ไม่น่ารักเลยค่ะ และไม่มีใครอยากได้คนที่ช่างประชดประชันหรือว่าไม่น่ารักเข้ามาอยู่ในชีวิตค่ะ และถ้าคุณใช้คำพูดในแง่ลบประชดประชัน เขาจะไม่ตอบคุณค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าผู้ชายหายไป ให้คุณทักไปด้วยคำชมที่จะชวนให้เขาใจอ่อน และก็อยากคุยกับคุณต่อค่ะคำชมมันต้องเป็นคำชมแบบไหน ต้องไม่ใช่คำชมธรรมดา แต่มันต้องเป็นคำชมทางจิตวิทยา ที่มันจะชวนให้เขาใจอ่อน แล้วก็อยากตอบคุณกลับมาค่ะ ให้คุณส่งข้อความไปแบบนี้ค่ะ ฉันรู้แล้วทำไมเวลาที่ฉันเห็นรูปคุณเนี่ยทำไมคุณถึงดูดีมากเลย หรือฉันรู้แล้วว่าทำไมแววตาของคุณถึงดูสดใสมากๆเลยเวลาที่คุณถ่ายรูป เห็นไหมคะว่าคำชมเหล่านี้มันไม่ใช่คำชมแบบธรรมดา เช่นคุณสวยจังคุณหล่อจัง แต่มันเป็นคำชมที่ชวนให้เขาใจอ่อน แล้วก็มันอยากให้เขาอยากคุยกับคุณต่อ เหตุผลที่เขาต้องตอบข้อความของคุณ นั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นข้อความแบบสบายๆ ไม่ได้มีดราม่าใด ๆ และที่สำคัญมันเป็นคำชมค่ะ ต่อให้เขายังไม่อินกับคุณ เขาก็จะตอบคุณค่ะ เพราะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะใจร้ายกับคนที่ชมเราค่ะ ข้อที่ 3 เมื่อผู้ชายหายไป สิ่งที่คุณต้องทำคือ ให้คุณส่งข้อความสบายๆเท่านั้นไปหาเขาค่ะ ถ้าเขาเงียบหายไปหลายวัน3วัน4วันคุณทักไปได้ค่ะ แต่ต้องเป็นพลังงานดีๆค่ะ บางคนบอกว่าถ้าเขาหายไป 3 วัน 4 วัน เราก็หายไป 3 วัน 4 วันด้วยได้ไหมคะ แบบนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าการที่เขาหายไปเนี่ยมันแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจเราค่ะ แสดงว่าเรายังไม่ได้น่าสนใจพอค่ะ และยิ่งเราไปทำ no contact หรือว่าหายไปด้วยเหมือนกันค่ะ หายไปแบบประชด เธอหายฉันก็จะหายแบบนั้นค่ะ ปกติเขาไม่สนใจเราอยู่แล้ว เขาก็จะยิ่งไม่สนใจเราไปใหญ่ค่ะ สมองของเขาไม่มีเราอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราหายไปค่ะ เราก็จะไม่ได้อยู่ในสมองของเขาค่ะ วิธีการที่ถูกต้องก็คือ ถ้าสมองเขาไม่มีเราอยู่แล้ว เราต้องบอกเขาว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ เห็นฉันหน่อยนะ คือเราต้องปรากฏตัวค่ะ แต่เราจะปรากฏตัวแบบไหน ที่มันจะไม่ดราม่าและทำให้เขารู้สึกดีค่ะ นอกจากคุณจะต้องทำให้เขาเห็นว่าคุณยังอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณยังต้องทำให้เขารู้สึกว่าการอยู่ของคุณเนี่ยเป็นการอยู่แบบสบายๆชิลๆค่ะ ไม่ได้รอคอย ไม่ได้เรียกร้องค่ะ คุณมีความสุขดีกับชีวิตของคุณค่ะ อย่าแสดงการรอคอยแล้วก็การเรียกร้องออกไปให้เขารับรู้ได้เป็นอันขาดค่ะ ดังนั้นการทักไปต้องเป็นข้อความแบบสบายๆเท่านั้นค่ะ เช่น ส่งรูปอาหารของโปรดของเขาไปให้เขาค่ะ แล้วก็บอกว่าวันนี้ออกมาข้างนอก แล้วเห็นของโปรดที่คุณชอบทานก็เลยนึกถึงคุณ หรือถ้าเขาชอบกีฬาค่ะ คุณไปเจออีเวนต์เกี่ยวกับกีฬาที่เขาชอบค่ะ เช่นมีอีเวนต์หรือว่ามีโปรโมชั่นไม้กอล์ฟที่เขาชอบค่ะ พอดีมาเจออีเวนต์เกี่ยวกับกอล์ฟแล้วมีโปรโมชั่นไม้กอล์ฟมันก็เลยทำให้ฉันนึกถึงคุณ แล้วก็ส่งรูปไม้กอล์ฟไปค่ะ แล้วมารอดูค่ะว่าเขาจะตอบกลับมายังไงค่ะ ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นข้อความแบบสบายๆค่ะ เขาจะไม่มีทางใจร้ายกับคุณค่ะ ส่งไปแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องไปพูดต่อ ไม่ต้องไปเพ้อพร่ำรำพันว่าฉันคิดถึงคุณทำไมคุณไม่ติดต่อมาเลย ไม่ต้องค่ะ และถ้าคุณส่งข้อความแบบสบายๆค่ะ ไม่มีดราม่าค่ะ ไม่มีใครใจร้ายไม่ตอบกลับ คนที่เจออะไรดีๆ แล้วก็นึกถึงเราค่ะ ต่อให้เขาไม่อินกับเราค่ะ เขาก็จะตอบกลับคุณกลับมาแน่นอนค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้อีกค่ะองุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ